ดาลิงสวยงามมาก ขอบคุณค่ะเฟิร์ส เฟิร์สหาตั้งกล้อง
สวัสดีนะคะ คุณยงทองสุข สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
เออเออเออ
นี่โรงเรียนอะไร
มาข้างหน้าให้ลูกมา
จะกอดอะไรขนาดนั้น
ต่อไปก็เป็นการมอบทุนนะคะ
ไม่มี มีแต่ป
มอบทุนจากผู้ใหญ่ใจดี
นักเรียน มาตามรายชื่อที่
สองหมู่บ้านจำปาดงกับ บ้านสรศรี
เรียกคนมอบ
จ้าจ้า
ดูกล้องให้ป้าหน่อยว่าโอเคไหมแล้วป้าจะส่งให้อาจารย์
กี่ใบนี่
12ใบครับ
โอ้นี่เลย
ครับผม
โอเค
นั่นบอกของป้า
เออโอเค
ได้ไหม
ได้ไหม
รายชื่อเลย
รายชื่อ เด็กหญิงพิชยาสุพันธ์ป.6 ค่ะ
คนแรก
ครับเชิญเลยครับ วันนี้รับกับหนุ่มรูปหล่อ
เสร็จแล้ว ยืนอยู่ข้างหลังป้านะ
สวัสดีจ้าด้วยลูก
ขอบคุณค่ะด้วย
เออ
ขอบคุณค่ะ
พี่เขาอยู่มนั่นแล้ว
พี่อยู่ม.3อยู่โอเคโอเคอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังลูก
ตู้ถามอยู่ป.6ก็ได้
เด็กหญิงกัญญาณัฐกลางศรีป.6 แสดงว่าเรียงบ้านถูกอยู่ บ้านจำปาดงนะคะใช่ไหมจำปาดง เป็นทุนการศึกษาจาก คุณแม่สุกัญญานะคะ วันเกิด
มีเชียร์ด้วยเหรอ
โอเค
ต่อไป
เด็กชายธนพัฒน์ศรีสดป.1
มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน
มาครับมาครับผม
โอ้ยเหมือนนึกว่า
มาข้างพี่ลูก
ป.1
เขารีบไปยืนแล้ว
เออป.1อันนี้ป.1
เล่นเลี้ยงดึงเยอะๆจะได้สูงเท่าพี่น้ำมนต์
จะถ่ายรูปมาให้คุณครู
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก่อนลูกมาเจ้าก็มาจัดสักคนสิคะเด็กๆเขาไม่รู้นะ
ใครสวยไปใครสวยไปจัด
อย่าจับเด็กด้วย
เออ
โพสีป.5จ้า น้ำมนต์เป็นคนมอบ ครับ
นี่ คนต่อไป
เด็กหญิงสุภาพรมิ่งมิตรชั้นอนุบาล โอเค ค่ะ
จะสวยลูก
จับกับพี่เขา ฮะ อนุบาลลูกเอ้ย
ก้มๆหน่อยนะก้มๆหน่อยคนมากมาก้มๆหน่อย
น้องเล่นกันที่
เอาพอแล้วค่ะต่อคิวได้เลย
ข้างหลัง
เด็กชายกฤษดาจักรโสภาป.2
ป.2เลยครับ
อันนี้เป็นทุนละ500 บาทนะคะลูกทุกทุนเลยนะ
โอ้ป.2
นึกว่าอนุบาล2
มีเซลมีเซล
โอเคครับเข้าแถวก่อน เด็กหญิงอินทุออน เพชรราชัยป.5 ค่ะ
โอ้ป.5แล้ว แต่ยังตัวเล็กอยู่
โอเค
จะไม่นับรวมแล้ว
ครับ
พี่ฮูนี่จะมีความหมาย
โอเคค่ะ
เอาอยู่ข้าง
อยู่ข้างหลังก็ลูก
เดี๋ยวรอเป่าเค้ก
รอก่อน
มีเป่าเค้กด้วยนะ มีเป่าเค้กด้วย
กะวิสลาโพสวนจิตป.3จ้า
ป.3
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาอยู่บ้านสอ
เด็กหญิงนัทธิดาสิทธิยาป.6จ้า
ไม่เข้าค่ายเหรอ
ค่าย
ให้รับแทนเหรอคะ
ไปเข้าค่ายลูกเสือ
พินิจรับแทน
ไปเข้าค่ายพี่รับแทนเหรอ เขาไปเข้าค่ายกระทันหันหรือว่ารู้ล่วงหน้า นี่ค่ะ นะไม่รู้ ข้างหลังต้องเช็คแล้ว โอเคค่ะเป็นตัวแทนนี่รับแทนนะคะ
รับแทนนะคะ
นักเรียนรับเองพี่ต้องยืนแล้ว
มีเป่าเค้ก
พี่ต้องยืนแล้ว เดี๋ยวไปเข้าค่ายไปเข้าค่ายนะ
เดี๋ยวก็ตามไป
เด็กหญิงกุลธิดาบุญยการป.3ค่ะ
ทางนู้นก็เตรียมเค้กแล้วนะทางนู้น
มอบครับ โอเคค่ะ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ศรีชัยป.5ค่ะ บ้านจำปาดงเนาะเหลือจะทำจำปาดงหมดเลย เด็กชายธีระพงษ์พ่อศรียาครับ
คนนี้ธรรมดาเป็นนักมวย
เป็นนักมวยเหรอ
เอานักมวยบ่ดิ
ดูเดิน
โอ้นักมวยบ่
โอเคเรา เตรียมเค้กด้วยนะจ๊ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
คุณยายด้วยพ่อคุณแม่ร่วมทำสนามบาสให้กับหนูด้วย
โอ้
เอาเค้กมาเค้ก
เอาเค้กมาเค้กมา เด็กนักเรียนบ้านสรศรีกับจำปาดงค่ะ รับทุนจากผู้ใหญ่ใจดีวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะคะ
ร้องเพลงด้วย
เดี๋ยวพวกเราไปร้องเพลงกัน
แอนต้นเสียงต้นเสียงแอน แอนต้นเสียงแล้ว
ยูทูบเข้ามาทุกคนเลยยูทูบเข้ามาทุกคน
ไป
ใจค่ะ
ชิดกันไปไหมเนี่ย
แล้วก็โชว์ซองด้วยโชว์ซองด้วย
โชว์ซองค่ะลูกอ่านชื่อตัวเองออกมาลูก
พี่อยากให้ลูกอยากให้ น้อง
หมดเลยเหรอ นางรำไป
เธอมาทางนี้มันจะหลุดเฟรมแล้ว
หลุดเฟรมหลุดเฟรมเดินมา
มันหลุดเฟรมมันไม่
เข้าอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
สวข้างหลังเลยสวอ่ะแล้วเขาจะบอกให้เขาจับ
เอา1 2 3
Happy birthday เดี๋ยวอย่าเพิ่งเร็วขนาดนั้นดูมันโอ้โหตรงเฟรมหรือเปล่า ไม่ได้ถามไทยเลย
ไม่เอานะคะ
ขยับเข้าอีกขยับเข้าอีก สีชมพูอ่ะสีชมพูขยับเข้าอีก เอาเค้กสองก้อนไม่เห็นก้อนเดียวอ่ะ
ยกยกยาชีพอดี
ไอ้ปู้ถือสิ
สูงสูง
เดี๋ยวไม่ผมนะ
เออปู้ถือย่าชีไม่ต้องถือแล้ว รู้เองความสูงไม่พอ
เอา
โอ้โห
โอเคไหมคะ
โอเค มา
Two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โอเคก็ กล่าว
นะครับ
เดี๋ยวกล่าวค่อยเป่าแล้วเนาะ
เออ
ก็
ยกมือไหว้ยกมือไหว้
วันนี้นะคะก็ เป็นวันเกิดของอาจารย์สุกัญญานะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยมิตรสหายที่ดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ วันนี้เด็กๆบ้านสรศรีและก็จำปาดง เป่าเรียกอะไรนะมอบเค้กให้คุณแม่
ค่ะ
ต้องเรียกคุณแม่นะป้าเรียกอาจารย์ได้
เออ
คุณแม่สุกัญญานะคะ ให้ทุนการศึกษาทั้งหมด 12 ทุนทุนละ 500 บาทนะคะ วันนี้ก็ลูกหลานมารับทุนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป่าเค้กเสร็จน้องๆให้รับเค้กกลับบ้าน
สวัสดี
คนละก้อนนะคะ
ชาวบ้าน
เราไปทานด้วยกันนะ ก็ขอบคุณแม่สุกัญญาดังๆหน่อยลูก
ผมทักกันไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ Happy birthday to you. เป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก
เด็ก
เป่าเลยเป่าเลย
เป่าเลย
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
คนละก้อนนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey, happy birthday. โอ้ FC ม่วนมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวฉันเลื่อนป้า
Happy birthday to you นะคุณครู